ดัน ดันกิลหัวหน้าหน่วยระยะใกล้ฮะ เอาแม่งจะปิดปรับปรุงละ อีกครึ่งชั่วโมง ผมก็ไม่ได้ดูด้วยนะ บอสอยู่ไหนวะเนี่ย เอออยู่นี่ โอเค ผมไม่มีเสียงนะวันนี้ <coughs> ทีมนี้ทำได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวมาลองทีมต่อไปที่ผมจะเล่นให้ดูนะ ต่อไปเป็นทีมนี้ครับ ไป ไปสิ รู้แล้ว มันจะไม่ทันตรงที่มันขึ้นแจ้งเตือนนี่แหละ ขยันจริงๆ ใครอีกวะเนี่ย โอ้โห ทำไมมอนมันกระจายจัง อืม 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 ตามมา ตามมา อืม นี่ไง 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 เบสห้า อือหือ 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 ไวกว่าทีมเมื่อกี้ครับ ถึงเลือดลดแล้วยังไวกว่าอีกอะ ต่อไปทีมต่อไป ผมมีสามทีมที่อยากจะลองตอนนี้นะ ก็คืออันนี้ มันจะแจ้งเตือนทุกรอบที่เราเล่นเลยหรือไงเนี่ย สองรอบก็พอแล้ว สองรอบเขาก็รู้แล้ว อืม อืมฮึ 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 อืม อืม นิดเดียว นิดเดียว เออ อืม โหเลือดลดก่อนใส่ไม่ตาย มันจะตีสวนมันรอมาได้ยังไงวะ ใครอีก โอ้โห ยังเหลืออีกตัวอีก โอ้ย ถึกด้วย อืม มีโอกาสจบ อี เอ็กซ์ นะสำหรับทีมเมื่อกี้ครับ อาปูไฟ จบ อี เอ็กซ์ หนึ่งนะ อี เอ็กซ์ สอง ไม่น่ารอด เพราะว่าทีมนี้จริงๆต้องใช้เป็นทีมที่ใหม่ๆ ตัวใหม่ๆมันจะแรงมากครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับใช้ตัวไหนดี นี่ครับ งิน งินใช้ยืนข้างครับ แล้วก็ป้า ป้าเซนจูใช้ ใช้ยืนหลักนะ นี่แหละ โทชิโร่ใช้ยืนข้างครับ มินินาสหมา อาปูไฟใช้ยืนข้างครับ บ้าวโนะนะใช้ยืนหลักนะ ตัวที่ว่ายืนหลักๆในกิวนี้ก็คือไออิจิโกะ ดาวแดง ป้าฟ้า แล้วก็เซนจูมารุแดงนะครับ ผมว่าเสียงผมไปไม่รอดแล้ว ส่วนตัวสายตีปกติธรรมดาก็ใช้ยืนข้างเอา ไอ้เจ้าตัวนี้ไม่น่าไหวนะ สำหรับไนท์แมร์ ไม่น่าไหว ตัวนี้ใช้บูทก็ได้ครับ ตัวยิงข้างแบบเด่นๆก็คืองินครับ โทชิโร่ครับ ปู หมา แชท ยูโคบัก ตัวยืนหลักนะ เซนจู ผ้าฟ้า แล้วก็ อิจิโกะ ที่เหลือเราจะเอายิงข้างสองตัว แล้วก็ หรือจะเอายิงข้างตัวเดียวแล้วบูทก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ ลาไปก่อน สวัสดีครับ